สบายดีสบายดี หมดทุกผู้ทุกคน สบายดี FC ทุกท่านเด้อจ้าสบายดีป้าลุงมื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องน้องมิตรคือเก่ามื้อนี้ เนาะแม่กำลังเกี่ยม ของ
สบายดีป้าลุงสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเด้อจ้าสบายดี
สิลงไปให้ทีมงานกิน
FC ทุกท่านท่านผู้ชมทั้งหลายผู้ใหญ่ใจดีทาง อันอเมริกา มื้อนี้กาพ่อกับซ่องแม่ซ่องน้องมีดพี่น้องเอ้ย
ช่องน้องมิตรมื้อนี้
แม่ต้ากำลังเกี่ยมอาหารอยู่พี่น้อง กำลังเกี่ยมอาหารเสียน
เกี่ยมอาหารสิลงไปเสิร์ฟ
แม่นให้น้องมิตรเอาลงไป กินทางทงไห่ทงนาเฮาพี่น้องเอ้ย
ให้ทีมงาน แม่นกินอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา
สู่ทีมงานเฮากินดำนาพี่น้อง
กินข้าวแซ่บๆนำกันอยู่ทุ่งนาพุ่นละป้าลุง
พบกันกินน้ำกันอยู่ทงนาเด้อเจอกันอยู่ทงนาเพราะว่า
เจอกันอยู่ทุ่งนา
การเตรียมอยู่ตอนนี้กำลังผ่านหมักแตง
แม่นกำลังพันหมักแตง
ไปมันสิยากผ่าน ไปแล้วเฮาก็กินโลด
ได้หยังแหน่แม่
อันเมนูเฮาก็มีหลายอย่างอันนี้หนึ่งหน่อข่านี่
หน่อข่า
แม่นไปกินกับป่นปลา
ลำข่านั่นแหละลำข่านั่นแหละป้าลุง
แม่น
ลำข่าอ่อน
หนึ่งหน่อข่าอ่อน เมนูเฮาก็กล้าเตรียมแล้วอันนี้ก็มกหน่อไม้
หมกหน่อไม้
อันนี้แกงปลา
แกงปลา
อันนี้ป่นปลา
ป่นปลา
อันนี้แกงบักพริกดิบ
แจ่วพริกดิบ
เกียมพอก หาหน้าใส่ก็เด้อ
เกียมพร้อมแล้วป้าลุงเอ้ย
ถูกฮะเด้
เกียมสิลงนาแล้วบัดนี้
เอาเกียมใส่กระตาก็ได้ ลองกินอยู่ทงไห่ทงนาน้ำกันเด้อป้าลุงเด้อ เพราะว่าขึ้นมาเฮือนมันเสียเวลา
แม่น
กินอยู่ไห่อยู่หน้านะมันจังบ่เสียเวลา
กินอยู่ไร่อยู่นาเราจั่งบ่เสียเวลากินแล้วก็ลงเลยป้าลุงเอ้ย
แม่น แน่นี่แหละพี่น้องเอ้ยชาวไห่ชาวนาเฮา
แม่น
ท่านกินอยู่เพื่อนน่ะเสียเวลา กินอยู่ไห่อยู่หน้าพุ่นแหละมันจะออกมาเสียเวลา
กินอยู่ไร่อยู่นาเกียมแล้วแล้วบัดนี้
แม่น
เกียมสิลงแล้วป้าลุงเอ้ย
ใส่ถ้วยก่อน เกียมสิลงมาให้น้องมิดเกียมถือลงไปกินอยู่ทงไห่ทงนาพี่น้องไปเจอกันเด้ออยู่ทงไห่ทงนาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเด้อ
แม่น
กินข้าวน้ำกันอยู่ทงไห่ทงนา
ตอนนี้น้องมิตรก็มาฮอด ทุ่งนาแล้วป้าลุงฮอดบ่อนกินข้าวแล้ว ของกินเราก็เตรียมมาแล้วป้าลุง โอ้ทางนั้นยังดำนากันอยู่ทางนั้น รอถ่ากินข้าวแล้วป้าลุงเอ้ยบัดนี้ ถ้า เบิ่งถ้าชมนำน้องมิตรเด้อป้าลุงบัดกินข้าวป้าลุง
บอกอะไรกัน
ตอนนี้ทีมงานเราก็มา
กินข้าว
กินข้าวแล้วป้าลุง
สบายดีป่ะลุง
น้องมิว
สวัสดีป่ะลุง
น้องนิด
อะไร หัวขาบ่ ตัวจานมันมีสองอัน
มันขาอ่อนคือว่า มีป่นปลา หมกหน่อไม้ ข้าวเช้าเฮาป้าลุงเอ้ย แล้วก็แกงปลา ลำข่าอ่อน แซ่บกว่าหมู่
ปลาแดก แจ่วปลาแดก แซ่บกว่าหมู่แล้วว่า คู่มื้อคู่มื้อเนาะ บ่มีมื้อขาด
กินได้คู่มื้อ
เอาใส่ลงไป เออ แม่
ใส่หิวข้าวแฮงจนบ่มีไผเว้าเลย
เอาแฮง
<laughs> หิวข้าวแฮง ดำนาแต่เช้าๆ พู้นแหละป้าลุงเอ้ย
มาเด้อ มาเด้อป้าลุง กินข้าวนำกันเด้อ
บ่ว่าบ่วงอันเดียว
สอง
บ่วงสองอันนี่
สองอัน
โอ้ย
หมดเลยเด้ เบิด ลงมือ
แม่ตาอันเก็บบ่วงให้บ่ครบซ้ำป้าลุงเอ้ย ลงมือเลยบัดนี้ เด้อป้าลุง กินข้าวเช้านำกันเด้อป้าลุง พ่อตากำลังมา กินแล้วแล้วก็ลงดำนาต่อป้าลุงเอ้ย น้องมิวบ่ฝากช่องบ่น้องมิว ช่องบ่าวต้า
ฝากช่องบ่าวต้าเด้อป้าลุง กดไลค์กดติดตามให้เพิ่นแหน่เด้อ
ฝากติดตามช่องบ่าวต้าแหน่
กดไลค์ไวๆ เด้อ
กดไลค์
มันฮอด 1,000 ซับ กินข้าว กินข้าว
ฟ้าวแฮงกินข้าวจนบ่ได้ปลดหมวกเลย พ่อตาก็ได้
บ่ไหวแดด
<laughs> กินข้าวอยู่ฮ่มกะแดด
หมกหน่อไม้ มาแต่ทางใด
หมกหน่อไม้น้องอ้อย ลงมือเลย แซ่บบ่ แซ่บ น้องมิวว่าแซ่บ
ป่นแข่บ่
ป่นแข่ กินข้าวแล้วก็ยาวดำนาต่อ
แซ่บๆเด้อพี่น้อง ไผผู้เบิ่งผู้ชม ป่นปลาแข่หาก็สิได้กิน
ป่นปลาแข่
ปลาหางของ
ป่นปลาของน่ะป้าลุงเอ้ย
แต่เก่ามีแต่หมกแต่นึ่ง
เดี๋ยวนี้มีฮอดป่นเดี๋ยวนี้
โอ้ย ข้าวติดมือยังสิใหญ่อีกอยู่ได้นี่
<laughs>
แต่เก่าคือบ่ติดวะ
น้องคิดนั้น น้องคิดบ่ได้มาซ้ำมื้อนี้ น้องคิดไปโรงเรียน น้องคิดบ่ได้ดำนาซ้ำมื้อนี้ คนดำนาเฮาก็มีอยู่ห้าคน ห้าทั้งน้องมิตรนั่นแหละ ป้าลุงเอ้ย ได้คนงานมาเพิ่มคนหนึ่ง
คันว่าหน่อข่ามันคือยาวเลย
ลำข่าหั้นแหละ บ่แม่นหน่อมันซ้ำ
หนึ่งลำข่าอ่อน
หนึ่งลำข่าอ่อนป้าลุงเอ้ย แซ่บๆนำกันเด้อป้าลุง ป้า แต่บรรยากาศกะลมวอยๆอยู่ เย็น กินข้าวกะบ่มีไผเว้าหยังเลย สงสัยแสบแฮง
หิวข้าวแฮง
หิวข้าวแฮง
<laughs> บุกนาให้ใหญ่ก่อนเลย
บุกนาให้ใหญ่เลย น้องมิวว่า แซ่บๆนำทีมงานคนขยันเด้อป้าลุง มื้อนี้แม่ตากะบ่อยู่ มื้อนี้แม่ตาไปนำตลาดน้อยบ่าวต้า ไปแจกของว่าซั่น มีอันน้าทางเมืองนอกเพิ่นซ่อยซื้อตลาด
พี่น้อง มือกล้องย่านบ่ได้กินข้าวละบาด
มือกล้องกินแล้วมือกล้องนะ กินก่อนหมู่เลยมือกล้องกินอยู่เฮือน
โอ้กินอยู่หน้าผมบวงสองอันเนาะมันสิบ่เน็บสิแห่
<laughs> แม่ตาเกียมบ่วงให้สองอัน
เนี่ยกันพวกครัวเฮานี่เห็นได้ไงวะ
แม่ครัวแม่ครัว
ไอ้สดมันสิเน็บสิแห่ไว้แล้ว
<laughs> สดนิบขี้แหะไว้ว่าซั่น กินข้าวข้าไหนาเลยป้าลุงเอ้ย
ไผก็คือคุยแต่ป่นเนาะ
บรรยากาศดีขนาดป้าต่อห่มใหม่ห่มหวาเลยป้าลุงเอ้ย ลมวอยวอย
ดำหน้าใส่แดดจักสิว่าจังไดฝนบ่ตก
ดำนาเสด็จมีแต่ มันสิเหี่ยวและฝนบ่ตกเฮาดำใหม่
อ้าว อ้าว
บ่วงสองอันกินสี่คน
ให้กับบ่กล้าสด
ให้กับประกาศสดเมตามื้อหน้าเก็บมาให้มันครบเลยเมตา อือฮึภาตากินไปแต่แซ่บเลย
มื้อหน้าใส่ทงไผทงมันมานำ มันยังสิบ่ลืม
ใส่ ถุงไปถุงมันว่าซั่น ถุงส่ง ใส่ถุงส่งมาไว้ ฉันก็เอาติบข้าวของคอเลยติซะ อยากอะไรก็จังจกกิน
มือกล้องเฮ็ดโลด
<laughs> มือกล้องบ่เฮ็ดแต่มือกล้องกินเลย ข้อบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุงเว้านัวหัวม่วนกันซื่อๆ ขาดคนงานเราไปอยู่สองคนแม่ตากับน้องขีด น้องขีดก็ไปโรงเรียนน้องขีดก็
มีแต่เอิ้นป้าลุงมาดำซอย
เอิ้นป้าลุงมาดามซอย
มุดจ้อมาดำซอยอัน หน้าไม่อ่อนเนี่ยเด้อพี่น้อง
<laughs> ไม่สอนจะไปลุงเขาจะดีกะ
พี่น้องอ่อนบ่เอาหน้าให้ใหญ่
<laughs> หน้าตรงนี้มีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ เลือกพี่ธงหรือบ่จักขนาดนี้
ให้เพิ่นดำสองเท่านี่จักสิว่าจังได
<laughs> ดำบ่ตากับน้องมิวนะฮ้อย
คุณป้าดำจริงอ่ะ ต้นเขาเขียว เลี้ยวมาอยู่กลางมาเอ้าไผเอาควายไปแม่เขา
<laughs>
แท้เขาลืมดำเนี่ยมัน ดำ สองเถา
แต้มสองเท่า
เร่ไปเร่มาแล้วป้าอยู่กลาง
<laughs> ป้าว่าอยู่ทางกลาง
ว่าจะดำแล้ว ผมให้ใหญ่ เขาเกี้ยวขึ้นมาว่าไอ้ไปน้องบอกควายพาบอกควายมาผูก
บ่ได้ดำใส่ อิ่มไปแล้วคนหนึ่ง บ่ตาเอามีไฟสดกับเพิ่นสิสดเองว่าซั่นบ่วงก็ได้ บ่วงก็สองอันไผก็บ่อยากสด
เช้านี้น้องนี่มักมกหน่อไม้แห้ง เรื่องมันเป็นยังไง
แซ่บบ่
คุยจนเบิดเลย
ตอนนี้คืออยู่มีไม้หมากเนาะเบื่อแล้ว
<laughs> เบื่อแล้วกินคุมื้อว่าซั่น
ของแจกบ่มีไม้หมาก
ลาเลยเด้อป้าลุงคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรในเด้อป้าลุงแล้วก็ช่องบอต้าช่องแม่ต้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดี